กราบสบายดีและสวัสดีเด้อพ่อแม่พี่น้องเบิดสุขุสุคนบ่ว่าสิเป็นพี่น้อง ฝั่งลาวฝั่งไทยหรือว่าต่างประเทศเนาะพี่น้องเนาะก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง บ่าวบุญเผย Channel คือเก่านี่แหละพี่น้องเอ้ยเนาะมาพบมาพ้อกับบ่าวบุญเผยมื้อนี้ก็ช่วงที่ว่าแดดอ่อนๆพี่น้องเอ้ยเนาะ ก็มานำกันมื้อนี้พี่น้องเอ้ยบ่าวแสนบ่าวต้าบ้านเฮาคือเก่า บ่าวจิตยัง บ่ฮู้ว่าเพิ่นไปไสยังบ่ อยู่เฮือนบ่เนาะพี่น้องเนาะหรือว่าเพิ่นมาก่อนบ่เนาะ ก็มามื้อนี้ก็เนื่องจากว่าทั้ง มื้อนี้เป็นมื้อจบมื้องามยามดีพี่น้องเอ้ยเนาะที่ว่าเฮือนน้องตายเพิ่น สิมีการ ยกเสาหรือว่าตั้งเสาเฮือนนี่แหละพี่น้องเอ้ยเนาะ ตอนนี้ก็ เห็น เขาเจ้ามาแล้วเนาะพี่น้องเนาะทางสร้างเพิ่นฮะจังใดก็สิพาพ่อแม่พี่น้องไปติดตามรับชมไปเบิ่งไปลมนำกันไปพี่น้องเอ้ยพี่น้องเอ้ยป้าผู้ เพิ่นพากันย่อได้พี่น้องเอ้ยเนาะ บุบบ่ำบุบบ่ำอยู่เนาะ โอ้
ไม่แมว
ไม่แมวไม่แมวใช่
ตัวไหนไม่แมวตัวนี้บ่ไม่แมว
เอาปอต้าสบายดีมาเช่าให้เจ้านี่
โอ้สบายดี
โดยโดย
โอ้ยบ่แทนหาได้เท่าเนาะ
โอ้
ฮะ ตัวนี้บ่
โอ้ย
โอ้นี่คือไม่แมว
ไม่แมว ไปจักไม่แมวได้พี่น้องเลยเนาะ โอ้ตายจับไม้กล้องสบายดีน้องละ
สบายดี
โดยโดยฮะกำลัง ขึ้นเสาหนึ่งเนาะ
ธรรมดาไม่เห็นคือครีมนี่เนาะไม่แมวเลย
<laughs>
สองคนนี่
แม่น
เจ้าครึ่งผู้เดียวเอา
อ๋อ
เออเจ้าไม่ไปคือแล้วคือครีม
บ่แน่
โดยโดย
เฮ็ดแบบนี้บ่คักปานใด
มันเชือกเนาะ
เฮ็ดสองอันนี้สองอันเฮามัดใส่ข้างกลางนี่เฮาไป เฮ็ดคือครีมนี่
บ่ที่ได้ตื่นนอนแล้ว
แม่นแม่นต้องตีไม้แบบกันเนาะ แม่นว่าโอ้ยเพื่อความปลอดภัยเฮาเนี่ยพี่น้องเอ้ย
ย่อทางนี้โดดว้ายทางนั้นคุย
แม่น โอ้ยไผสิฮู้เนาะ
สะเทือนกันเนาะ
แม่น
สะเทือนกันพี่น้องเอ้ย
โอ้ย ย่านได้พี่น้องเนาะ
อันนั้นก็เพิ่นประกาศนะเรื่องบุญเรื่องศีลเนาะพี่น้อง
อยู่บ้าน
อ๋อ บ่าวต้าเพิ่นแหละ
ต้าเพิ่นพี่น้องเด้ออยู่เนาะ
แม่น เพราะว่าเพิ่นนะ
อ๋อ
บุญ สมโภชพระ
อ๋อ
ใกล้สิฮอดอีกเถิงแล้วเนาะ
ว่าบรรยากาศ ดังข้างนอกเดินบ้าน
โอ้เนาะดังแล้วสี่ปากพุ่นนะ เอ้ ก็ทาง น้อยเนาะปีที่แล้วนี่เพิ่น
พี่น้อง น้องสาวเฮือนน้องตาย แต่เช้าโลดพี่น้องเอ้ย
ตั้งใจนะคือการ พากัน อ๋อเคนคันที่เรื่องยกบ่ได้พี่น้องเอ้ย เดี๋ยวยังไงคือเพิ่นกินมื้อนี้
ไก่เก้า
ต้มไก่คือเก่า
อย่าลืมใส่ใบกระกูดจีดเด้อ
อ๋อเบิ่งนี่ใบกระกูดขีดแบบนี้เนาะ
เพิ่นเอิ้น
ต้มไก่คือเก่า
เด้ ผักชีเป็นหยังอะไร
อืม
ก็ ทั้งเบิดทั้งมวลก็ เก้าเลยเนาะบ่แสนเนาะ ได้เห็นชายยังว่าสิมาชงอยู่มาชงอยู่บ่
อ๋อ
มาส่งโดย
แต่ว่าเฮาย่อขึ้นนี่มันมีแต่
อ๋อ มีเสาเฮือนใหญ่
ตัวเฮือนใหญ่ซื่อเนาะ
เฮือนใหญ่ เออเฮือนใหญ่
เออมันต้องมีเสาอีก
อ๋อ ต้องมีเสาอีกชาม
เออตอนแรกว่าจะคิดว่าแบบ
อ๋อ
มันได้อยู่ในเก้าเสานี่บ่แม่นเนาะ
บ่แม่น
เออ
อ๋อ
อันนี้คือตัวเฮือนใหญ่ซะก่อนเนาะ
ตัวเฮือนใหญ่ซะก่อน
แต่ว่าก็เธอบอกว่ามันต้องมีเสามีสามเสาเนาะ
อ๋อ
พี่น้องเอ้ย
เอาพี่น้องเอ้ยก็ขึ้นซองเสาเนาะ เมื่อกี้นี่ก็ไป ยกเสาซอยเพิ่นพี่น้องเอ้ย
ถ้าว่าเฮาย่อเสาสองชั้นนี่มันก็ได้สามต้นพี่น้องเนาะ
อ่า
ต้นละ 500,000 ต้นแต่ว่าหน้า15หน้า12น่าจะบ่ฮอด
พี่น้องเอ้ยเนาะตอนนี้ก็ หลายคนเนาะพี่น้องเนาะเพิ่นมา
ลองเข้าไปเบิ่งเด้อ
ยกเสา
บ้านเขาบ่ชงบ่บ้านเขาเวลาเพิ่นบ่สินะก็งามเด้ บ้าน
หลายคนเลยพี่น้องเอ้ย ก็ได้สองเสา
แล้วก็ที่อยู่
ทางนี้เนาะยับพี่น้องเอ้ยยับแข่งมือแข่งเท้าเด้อ
หลายกว่าบ่
หลายคนนี่ดอก ยับ
บ่เสียเด้ออย่าเบ่งตัวเองคอหลาย โอ้ย
โอ้ ค่อยๆเด้อ พี่น้องเอ้ย เป็นบัดบ่เคยกับพี่น้องเอ้ย
นี่ก็หน้าที่ ทางเพิ่นเดี๋ยวเพิ่นจัดการเองคันเราผิดกันเนาะ หลายคนอยู่1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12พี่น้องเอ้ย
หลายคนอยู่ดอกเนาะ ไผอยู่ในเฮือนเหรอน้องตายเหรอ
แม่กับอันนั้นเพิ่นเฮ็ดกิน
แม่ อ๋อเพิ่นเขาเจ้าเฮ็ดกินอยู่เนาะ
โดย
อ๋อ
เอาง่ายๆก็คือทำอาหารเหรอ
แม่นทำอาหารอยู่พี่น้องเอ้ยเนาะ
โดย
เฮ็ดหยังเนาะมื้อนี้เมนูหยังเนาะ
เพิ่นขาไก่คือเก่า
อ๋อเป็นเมนูไก่คือเก่า
โดย
เออโดย
เมนูไก่คือเก่า
ไก่เนาะ อืม ไปพี่น้อง
มานาทีก็ถือว่า มาถือว่าหลายพอสมควร
อืม
อยู่ เบิ่งถ่ายชมเนาะ ช่องบ่าวแสนช่องบ่าวเผยพี่น้องเอ้ยหลายๆช่องเลยเนาะพี่น้องเนาะ เพื่อสิเบิดเก้าเสานี่ก็บ่แม่นง่ายพี่น้อง ตามหลักการมันก็เพิ่นให้ย่อตั้งแต่ก่อนตะเวนขึ้นเนาะ ว่าแล้วก็ตะเวนขึ้นปึ๊บ
โอเคพี่น้องเนาะตอนนี้ก็ย่อขึ้นเบิดแล้วเนาะพี่น้องเก้าต้นเนาะเก้าเสา ถือว่าใช้ไม้ค้ำไว้อย่างดีพี่น้องเนาะโอ้ ตอนนี้ก็สิพากันเมื่อ เฮือนพี่น้องเนาะเมื่อกินข้าวกินน้ำก่อนพี่น้องเนาะไปพี่น้องเอ้ย พี่น้องเอ้ยมาเบิ่งเฮือนบ้านนี่ สบายดีบ่จิต โอ้ สบายดีสบายดีแม่ครัวเพิ่น
สบายดีสบายดี
ว้า
กำลังคั่วไก่
กำลังคั่วไก่
โดย
โอ้
เยี่ยม
โอ้
ใส่
ปุงเป่งปุงเป่งเลยพี่น้องเลย ย่อแล้วแล้ว
ยังอยู่เนาะ
อ๋อ ก้นกุยมันใหญ่เนาะพี่น้องเลย อยากได้แต่ก้นกุยนะนี่
แม่นดูสิได้กิน
เล่ากับไปครัวได้อยู่
อ๋อ
สาเหตุที่ว่ากะหล่ำปลาแดกกะหล่ำซี้นงัวเนาะกะหล่ำซี้น
ยังไงล่ะพี่น้อง
ควายเนาะพี่น้องแล้วก็
ยังบ่เศร้าบ่เลย
ของดองเนาะ
น้องตายเพิ่นเฮ็ดหยังก่อนนี่
ทากินเอาไม้เพิ่นเบิด
ก้อยแจ่ว
แป้งแจว
บ่คิดบ่ฝันว่าบ่ตาคือมีพยาธิติ้ดตัวในนี่เนาะบ่ตา
โอ แป้งแจว
เจ้าก็เป็นพยาธิมีพยาธิเนาะเจ้าก็เนาะ
จังว่านี่เด้เนาะ
มีโรคเนาะ
เป็นโรคเป็นไข้เนาะพี่น้อง จิตเพิ่นถามว่าเจ้าคือเป็นอันนี้ก็
เอาเซาไวๆจ้ะเซาไวๆเนาะ
ถ้าชีเบิ่งพี่น้องเลยเนาะ ฝีมือน้องตายปรุงแจ่ว กินกับหยังก็ม่วงบ่
ม่วงม่วงเนาะ
โอ้
กรอบจักบาทเนาะพี่น้อง
คักแล้ว
บ่ตามาก็
ล่างก่อนเจ้าก็ได้อาจจะเป็นหลักฐานแต่ว่า
เอาสิมาล่างนี่แล้ว
อ๋อ
ขอโทษขออภัยเด้อข้าวคั่วเบิด
ข้าวคั่วเบิด
โดย
โอ้พี่น้องขาดแต่ข้าวคั่วเนาะ ข้าวคั่วข้าวใหม่มะม่วงมะม่วงนี่มะม่วงซอว่าน้องลานี่
โดย
โอ้ใหญ่ปานนี้บ่
ไงเนี่ยบางก็กระชุกได้
อันนี้ได้เอ้นี่เจียวนี่ นี่
เพิ่นบ่ได้กิน
บ่ แต่เมื่อวานนี่บ่
ที่ตื่นสวย
โอ้
โอ้เป็นบ่นี่
แจวเอาแจวมาปรุงไปนี่บ่
เอาหลักฐานนี่
ขอโทษขออภัยเด้อ
<laughs>
ข้าวคั่วเบิด
โอ้บ่เป็นหยังบ่เป็นหยังเนาะ
จับกล้องให้ว่าแชร์
เอ้ามาใช้เลยสบายดีน้องละ
อุ้ย
ทางไหนเลยโอ้ยน้องเพิ่นผู้นี้พี่น้องเลย
นี่แหละเนาะพี่น้องเอ้ยเอาก็คือสิประมาณนี้แหละเนาะพี่น้องทางประจิตเอง
พี่น้องเลยเนาะ ตอนนี้ทางเพิ่นก็ อยู่ครัวกินอยู่ว่าซั่น โอเคเนาะพี่น้องเนาะก็ถือว่ามื้อนี้ก็ได้มาย่อเสาทั้งเรือนของน้องใต้เพิ่นนั่นแหละพี่น้องเอ้ยถือว่าเสร็จสมบูรณ์ ถ้าแต่ทั้งอาณา สร้างเพิ่นพี่น้องเอ้ยเนาะ แทกพัดแทกแล้วก็ทาทั้งแห่ทรายผมว่าเนาะเพราะว่าแห่ทรายเพิ่นยังบ่มาพี่น้องเอ้ยเนาะ บ่าวบุญเผยก็โอ้เป็นหวัดในช่วงนี้พี่น้องเอ้ยเนาะต้องขอโทษขออภัยพ่อแม่พี่น้องหลายๆเด้อโอเคเนาะพี่น้องเนาะบ่าวบุญเผยมานี่ก็สิขอตัวจบคลิปไว้เพียงเท่านี้ก่อนมื้อหน้าหรือว่ามื้อต่อไปติดตามกันใหม่ก่อนอื่นก็ขอขอบคุณขอบใจเด้อพ่อแม่พี่น้องเนาะที่เข้ามาติดตามรับชมช่องบ่าวบุญเผย Channel เป็นกำลังใจให้บ่าวบุญเผยด้วยดีเสมอมาก็ขอขอบคุญขอบคุณหลายๆเด้อเนาะที่บ่าวกดข้ามโฆษณาบ่าวบุญเผยไปขอให้พ่อแม่พี่น้องเบิดสุผู้สุคนอยู่ดีมีแฮงคิดสิ่งใดขอให้ได้ดังใจปรารถนาเด้อพี่น้องเนาะเอาบ่าวบุญเผยพ่อนี่ก็ขอตัวจบคลิปไว้เท่านี้ซะก่อนมื้อหน้าหรือว่ามื้อต่อไปติดตามกันใหม่สำหรับมื้อนี้ขอกล่าวคำว่าสบายดีสบายดีบ๊ายบาย